ที่คอยอยู่บนต้นไม้ไม่ไกลจากบ้านของนายพราน ครั้นถึงเวลา นายพรานก็ถือหอกและอาวุธสำหรับล่าสัตว์เตรียมออกเดินทางแต่เช้าตรู่ นกรู้ว่านายพรานออกจากบ้านแล้วก็บินไปโฉบลงไปจิกนายพรานผู้กำลังจะออกจากบ้าน นายพรานก็คิดว่า เราถูกนกการกินีจิกตีก็ให้แล้ว เห็นจะไม่เป็นมงคลแล้วในเวลานี้ จึงกลับเข้าไปนอนอีกงีบหนึ่ง และก็ลุกขึ้นถือหอกไปอีก นกคาดการณ์ว่า ครั้งต่อไป นายพรานก็คงจะออกทางประตูหลัง จึงบินไปจับที่คาคบไม้หลังบ้าน ฝ่ายนายพรานคิดว่า ครั้งแรกเราได้ออกทางประตูหน้าก็พบนกการกินี ครั้งนี้เราต้องออกไปทางประตูหลัง ทันทีที่ก้าวออกทางประตูหลัง เจ้านกแสนรู้ก็ได้อาศัยช่วงที่นายพรานเผลอ เพราะยังไม่รุ่งสาง จึงลงมือโจมตีด้วยการโฉบลงไปจิกหัวนายพรานอีก นายพรานก็คิดว่า เราถูกนกการกินีจิกตีอีกแล้ว นกตัวนี้คงไม่อยากให้เราออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ จึงกลับบ้านนอนรอสว่าง จากนั้นจึงค่อยถือหอกออกไปในเวลาเช้า นกรีบบินไปบอกกวางว่า นายพรานกำลังเดินมาใกล้จะถึงแล้ว ให้เต่า เร่งกัดบ่วงให้ขาดโดยเร็ว ในขณะนั้นเต่าก็กัดเชือกเกือบขาดหมดแล้ว ยังเหลือเพียงอีกเกลียวเดียวเท่านั้น แต่ฟันของเต่า ชักจะไม่ค่อยคมเหมือนเดิมเสียแล้ว และก็จะร่วงออกจากปากเป็นที ปากก็ฟูไปด้วยเลือด แม้เต่าจะเจ็บปวดทรมานมากแต่เต่าก็ไม่ยอมแพ้ ได้ทุ่มเทสุดหัวใจ ที่จะช่วยเหลือเพื่อน เมื่อเห็นนายพรานถือหอกเดินมาใกล้ นกก็ไม่สามารถหยุดยั้งนายพรานได้อีก หากโฉบลงไปจิกนายพรานอีกก็ต้องถูกยิงตาย เต่าและกวางเห็นนายพรานถือหอกเดินมาด้วยความเร็ว เต่าจึงกัดเกลียวเชือกนั้นจนขาด จากนั้น กวางจึงกระโดดหนีเข้าป่า หลุดพ้นจากการถูกล่าอย่างหวุดหวิด แต่เต่ายังคงนอนนิ่งอยู่ตรงนั้นเพราะบอบช้ำมาก นายพรานจึงได้จับเอาเต่าใส่กระสอบแขวนไว้ที่ตอไม้ต้นหนึ่ง แล้วออกล่าเหยื่อต่อไป นกก็ได้บินไปบอกกวางว่าเต่าถูกจับเสียแล้วให้กลับมาช่วยหน่อย ฝ่ายกวางเมื่อปลอดภัยแล้วก็ไม่ยอมทิ้งเพื่อนไปเหมือนกัน ได้ย้อนกลับมาช่วยเต่า โดยแสร้งทำคล้ายจะหมดแรงให้พรานเห็น ล้มตัวลงนอนอย่างมีสติ นายพรานก็คิดว่าเต่าตัวนี้คงจะหมดเรี่ยวแรงเพราะถูกบ่วงบาดข้อเท้าเป็นแน่ จึงถือหอกเดินเข้าไป เมื่อกวางเห็นเช่นนั้นก็ลุกขึ้นวิ่งหยอกหยอกหลอกล่อให้นายพรานเข้าไปในป่าให้ลึกขึ้น ทำให้นายพรานเกิดความสับสน ครั้นรู้ว่าหลอกนายพรานได้มาไกลแล้ว จึงได้วิ่งไปทางอื่นด้วยความเร็วดุจลมพัด เพื่อจะมาช่วยเต่า เมื่อไปถึงก็เอาเขาของตัวเองยกกระสอบขึ้นแล้ววางลงบนพื้น ปิดจนกระสอบฉีกขาด ในที่สุดก็สามารถช่วยเต่าออกมาได้อย่างปลอดภัย ด้วยความเกื้อกูลกันของสัตว์ทั้งสามมีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมต้าน ทำให้พบกับความสุขสวัสดี เราจะเห็นได้ว่าแม้สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีความเป็นมิตรแท้ มีหัวใจยอดกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้จะต่างเผ่าพันธุ์แต่ก็ยังให้ความช่วยเหลือไว้วางใจกัน การคบหาสมาคมกับบัณฑิตผู้มีปัญญาจึงนำแต่ความสุขและความเจริญมาให้ นกตัตตะปะตะในภพชาตินั้น ก็ได้มาเป็นพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา ผู้เลิศด้วยปัญญา เต่าก็ได้มาเป็นพระโมคคัลลานะอัครวก อัครสาวกเบื้องซ้ายผู้มีฤทธิ์มาก ส่วนกวางก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเอง บนเส้นทางการสร้างบารมีนั้นการมีเพื่อนแท้ มีกัลยาณมิตรมีความสำคัญมาก ยามใดเมื่อเราเกิดอุปสรรคท้อแท้หมดกำลังใจ เพื่อนแท้ก็สามารถเป็นที่พึ่งช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ เหมือนดังเรื่องที่อาตมาภาพได้นำมาเล่าให้ฟัง แม้ในยามคับขันที่อันตรายถึงชีวิตมิตรแท้ก็สามารถช่วยเหลือได้ นี่แหละคืออานิสงส์ของการมีเพื่อนดีมีสหายรัก เพราะถ้ามีพรรคมีพวกก็มีความสะดวกต่อชีวิตในการสร้างบารมี ก็จะสะดวกสบายราบรื่นในปัจจุบันนี้ โลกกำลังขาดแคลนกัลยาณมิตรขาดแคลนมิตรที่ดีโดยเฉพาะมิตรแท้ที่เข้าถึงพระธรรม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าถึงพระธรรม เราก็จะมีมิตรคู่ใจ ที่รู้แจ้งเห็นจริงในทุกสรรพสิ่ง และสามารถไปรู้ไปเห็นเรื่องราวในสังสารวัฏเรื่องราวกฎแห่งกรรมได้อย่างชัดเจน การทำหน้าที่กัลยาณมิตรและความเป็นมิตรแท้ของเราจะสมบูรณ์ที่สุดเมื่อเราได้เข้าถึงพระธรรม ดังนั้นพวกเราต้องหมั่นฝึกฝนตนเองจะได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับตนเองและชาวโลกไปแนะนำชาวโลกให้รู้จักความจริงของชีวิต ให้รู้จักเส้นทางไปสู่สวรรค์และนิพพานสืบต่อไป เทศนาปริโยสาเน ในอวสานอันเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ด้วยเดชะบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ทุกท่านทุกคน ได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปก็ดี ที่ชักชวนให้คนอื่นบำเพ็ญกุศลก็ดี จงมาร่วมกันเป็นตบะ เป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในชีวิตส่วนตัวครอบครัวและการงาน โดยปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปัทวันตรายทั้งปวง ขอจงเจริญยิ่งด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในกัลยาณมิตรกถาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ สาธุ สาธุอะหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต อุปาติกัตตังเตเสภิงภิกุสังปัจจสัมมุขา เอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุตตเย ยะถาพลังเจริยาหังสัมมาสัมพุทธศาสนังทุกขนิสรณเสวะภาคิสังอนาคเต หันทธานิมยังพันเต อาอุจามะ อาหุกิจามยัง พระภูกาลนิยา หันทธานิมยังพันเต อาอุจามะ พระหุกิจามยัง พระหุกาลนิยา หันทธานิมยังพันเต อาอุจามะ พระหุกิจามยัง พระหุกาลนิยา
ยัสสะทานิตุมเหปารังมัญญัตถะ
อา ตุปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียน ที่ข้าพเจ้าภาคเพียร หามาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระธรรม ขอน้อมนำถวายพระสงฆ์ ด้วยเจตจำนง มุ่งตรงกล่าวพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แก้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอริยเมตไตร ทุกภพทุกชาติไป ดังที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วนั้นด้วยเถิด นิพพานะปัจจโยโห ตุสาธุ เดี๋ยวก็เชิญทุกท่านนะครับรอให้พระเพื่อประเคนจตุปัจจัยแก่พระคุณเจ้านะครับรอให้พระคุณเจ้าท่านลงมาบน ตอนธรรมะเสร็จแล้วพระคุณเจ้านั่งเรียบร้อยก่อนนะครับ ช่วยกันประเคนจตุปัจจัยแก่พระคุณเจ้านะครับ ขอเชิญทุกทุกท่านเลยนะครับ เชิญทุกทุกท่านแล้วว่าอ้าวก็ให้สัญญาณด้วยนะ อ้าวพร้อมยัง หนึ่งสองสามสา
สาธ
ธุอนุโมทา
ุ อนุโมทามิ
มิ
กลับที่กลับที่
ตอนนี้พระคุณเจ้าท่านได้ฉันภัตตกิจเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะได้ขออาหารแก่พระคุณเจ้านะครับเพื่อความไม่มี นะเสสาอาดาโว
อเสสามาคาโว
ธัมมะตัง
อัมหากัง
อาปุนันติ
อาคุณติ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
แต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
อาหารที่พระคุณเจ้า
อาหารที่พระคุณเจ้า
ได้พิจารณาแล้วนั้น
ได้พิจารณาแล้วนั้น
เพื่อของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอน้อมรับไว้
ขอน้อมรับไว้
เพื่อเลี้ยงดู
เพื่อเลี้ยงดู
เราศาสนิกช
เหล่าศาสนิกชน
น ที่มาร่วมกัน
ที่มาร่วมกัน
ทำบุญในวันนี้
ทำบุญในวันนี้
ขออย่าให้มีโทษ
ขออย่าให้มีโทษ
มีเวร
มีเวร
มีภัย
มีภัย
และบาปกรรมใดๆ
และบาปกรรมใดๆเพื่อความเบาใจ
เพื่อความเบาใจ ขอให้พระคุณเจ้า
ขอให้พระคุณเจ้า
ได้อนุญาตแล้วนั้น
ได้อนุญาตแล้วนั้น
โปรดรับสาธุ
โปรดรับสาธุ
ด้วยพร้อมกัน
พร้อมกัน
ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
นะครับที่อยู่ เข้าถวายแด่พระคุณเจ้าเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ
ไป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  รับไปรับไปรับกลับ ค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะ อ่าบรรยากาศบรรยากาศประมาณนี้ค่ะ ยกสำรับกลับแล้วนะคะ สำรับกลับแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยกกลับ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 แล้วเราก็จะมาหยาดน้ำกันค่ะ เป็นแบบนี้ทุกครั้งนะคะเด้ออย่างนี้ทุกครั้งค่ะ อาหารที่นำมาก็จะมารวมกัน รวมกันรวมกันรับประทานอาหารนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้หมดนะคะ เราก็จะหยาดน้ำ
โย
ศีลพร
อายินาโหตุ
นางโหนตุ
สุวิตาโหตุ
ตาโหนตุ
อาโย
ยาตโย
ขอผลบุญ
ขอผลบุญ
ที่ได้ทำแล้วนี้
ที่ได้ทำแล้วนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติทั้งหลาย
ขอญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ
เป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง ชยเสติธนัง โสติปะเพียงสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโภคังโภ ทิจยตวาสตวาสาจะอายุจะเทวเทติภวันตุเตภ วตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
โธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ก็ขอเจริญพรโยมตบท้ายนิดนึงนะ เพื่อคลายความกังวล ว่าวันนี้พระเดชพระคุณท่านไปไหน เมื่อวันพระที่แล้วท่านไปไหน นะอาตมาก็ขอแจ้งว่าท่านอาพาธเล็กน้อยนะทีนี้คุณหมอต้องการให้ท่านพักผ่อนก็ขอเจริญพรให้รับทราบโดยทั่วกันแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะตอนนี้สุขภาพดีแล้วนะครับสุขภาพดีแล้ว
น้ำ
ท่านฝากว่าให้โยมทุกคนนั้น ก็ต้องดูแล นะสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะที่จะได้พร้อมได้มาทำบุญทำกุศลทำทานที่วัดลานบุญกันตลอดไปก็ขอเจริญพรนะให้ญาติโยมได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับไม่ต้องกังวลนะครับหลวงพ่อกับแม่อยู่แล้ว
อันว่า พระนี้ก็เรียบร้อยช่วงเช้า อาหารมื้อ เช้าถึงเที่ยงนะคะเนาะ พวกแม่ขาวพ่อขาวก็จะรับประทานอาหาร ผ่านเที่ยงไปก็ไม่ได้รับประทานอาหารนะคะ ถือศีลค่ะพี่น้องเดี๋ยวว่าไปหยาดน้ำก่อนค่ะช่วงพระอาจารย์ลงศาลาไปหยาดน้ำแล้วก็มารับประทานอาหารค่ะ ท่านทุกคนอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะทุกพระทุกพระค่ะประมาณนี้นะคะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกท่านทุกคน พระอาจารย์ลงศาลาแล้วนะคะเดี๋ยวยายวาดจะไปหยาดน้ำนะคะ หยาดน้ำก่อนค่ะ แล้วก็จะรับประทานอาหารกันเลยค่ะพี่น้อง กันหมดเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกท่านทุกคน